สวัสดีทุกทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำอาหารให้น้องโลลิค่ะ โอเคค่ะ เราเห็นในนั้นนะคะ บอกว่าแนะนำให้ปิดเน็ตเล่น โอเคค่ะงั้นเราปิดเน็ตเล่น แล้วก็กดที่น้องค่ะ โอเค รูปหัวน้องสักที กล่าวทักทายนะคะ เพื่อให้น้องอยากตามมา ทักทายหน่อย อืม น่ารัก อันนี้สอนนอนพี่สอนนอนไม่ได้นะคะ เพราะพี่ก็ไม่รู้ค่ะ พี่เล่นมาสามวันเองค่ะ สามหรือสี่วันนี่แหละค่ะ ถ้าให้น้องทำน้องก็สำหรับพี่นะคะ ให้น้องทำแล้วก็น้องจะหยุดไปเลย หยิบสากกระเบือขึ้นมา หยิบโคกต่ำ ให้เรายกขึ้นสูงนะคะ ถ้ายกขึ้นต่ำก็จะแบบหกนะคะ ยกประมาณนี้ แล้วก็กดที่สากกระเบือนะคะ ข้างขวาเหมือนพี่เลย ซ้ำอย่างนี้ กดไปจนกว่าขีดแดงนะคะ จะกลายเป็นขีดเขียว กดเข้าไปค่ะ ป่นๆนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เป็นขีดเขียวแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปใส่นี่ หลังจากนั้นก็ใส่ไข่ ใส่ไข่สองฟอง กดที่ไข่นะคะ กดข้างไข่ ตรงนี้ ส่วนด้านบนสองอันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนให้ของขวัญนะคะ เอาให้นางถืออะไรพวกนี้แหละค่ะ ต้องการหยิบแอปเปิลใส่ไปทั้งลูกเลย รอบนี้แอปเปิลไม่หก หกได้ โอเคค่ะ หลังจากที่มันกำลังเต็ม เราก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แป้งมาประมาณนี้ หลังจากนั้นใส่ไป ใส่เข้าไปสิ ไม่ไป งั้นเราไปทำปฏิกิริยาต่อไป ไอ้ที่มันชี้นี่มันไม่ได้ไป ไม่ได้ประโยชน์เลยเลย ดีนะเนี่ยที่เราไม่ทิ้ง โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ งั้นก็ไปให้น้องโลลิกิน น้องโลลิชอบตอนถือเป็ดมากเลย เอามา เจ้าจงไปอาบน้ำ ไม่ถนัดเลย โอเคค่ะ แล้วก็แนะนำ ผมไม่ได้กดคุณ โอเคค่ะ ชี้ที่อ่างนะคะ จนกว่ามันจะขึ้นสีฟ้า อยากไปผ้าอีกว่ะ อันนี้ ให้ทำไมไม่เอาเอา ผมออกไปแล้วข้างนอกนะ ผมออกไปแล้วข้างนอกนะ ก็อาบน้ำสิคุณนะ น้ำไม่เต็มอ่างเหรอ หรือน้ำร้อนเกิน อืม โอเค เอา มันจะมีเสียงเพลงที่เปลี่ยนไป น้ำร้อนเกิน เปิดน้ำเย็นให้ไหม แล้วน้องก็มาเชิญเราออก กระทืบเท้าทำไม ลงอ่างแล้ว มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะ พี่ขอเลือกตรงสีดำ ถ้ามันใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้อง ทำให้น้องรู้รู้ว่าชัตยานอยู่ไหน เฮ้ยให้ถูฝั่งไหนก็ไม่ถู สระผมให้น้องก่อน ก็เที่ยงแล้วน้องก็รู้สึกง่วง ซึ่งหลังจากเราสระผมให้น้องแล้วเราห้ามกับหัวน้องนะคะ แล้วเรื่องนี้ก็พอสำหรับนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ